พูดถึงวันนี้นะครับที่เราจะมาแจ้งความอะไรยังไงครับผม
เสียงเราได้ไหม
วันนี้จริงๆมันเป็นการรวมตัวของเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์ที่จะมาลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับการที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากบริษัท JKN Hi Shopping นะครับที่เราทำการค้าขายกับเขาแล้วก็ถึงนับเนื่องถึงวันนี้ พวกเราซัพพลายเออร์ยังไม่ได้รับเงินที่ทำการค้าขายไปเรียบร้อยแล้วครับใช่
เกิดความเสียหายขนาด
โอ้เสียหายเยอะมากๆนะครับจริงๆแล้วเจ้าเราก็คือเรารวมกันได้เท่านี้ก่อนแต่ว่าในเบื้องหลังก็จะมีหลายๆเจ้าที่ยังไม่ได้รับเงินเช่นเดียวกันที่เราคุยกันอยู่ซึ่งบางคนก็ใช้วิธีการยื่นโนติสก็มีแล้วก็ไม่สะดวกที่จะมาวันนี้เราก็เลยเป็นตัวแทน4บริษัทที่ นำเรื่องมาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนก็คือเป็นหลักหลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับรวมๆกันแล้วครับ
ช่วยเล่าลักษณะของการเข้าไปร่วมเขามีการชักชวนหรือว่าเราเข้าไปร่วมแล้วยังไงอะคะ
เริ่มต้นมันยังไงลักษณะธุรกิจ
อ๋อเบื้องต้นจริงๆก็คือ เหมือนโฮมช้อปปิ้งอะครับหลายๆคนคงเคยดูโทรทัศน์ที่มีการขายของซึ่งจริงๆแล้วผมแล้วก็ บริษัทอื่นๆก็ทำงานกับบริษัทไฮช้อปปิ้งมาหลายปีแล้วอย่างบริษัทผมเองก็อยู่มาประมาณ 6-7 ปีแล้วตั้งแต่เปิดมาได้ปีหนึ่งแต่พอตอนหลังเขาจะมีการ ซื้อกิจการควบรวมกิจการด้านบนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น JKN Hi Shopping แล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็จะมีปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินก็คือรูปแบบของธุรกิจก็จะเป็นเหมือนสินค้าฝากขายเป็น consignment ก็คือเรามีสินค้ามาเสนอกับทางช่องช่องก็ถ่ายทำพอถ่ายทำเสร็จก็ออกอากาศออกอากาศเสร็จก็ลูกค้าก็โทรผ่าน call center มาซื้อของก็จ่ายเงินผ่านช่องเรียบร้อยเสร็จแล้วเครดิตตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งในการที่เงินถึงจะปันมาถึงซัพพลายเออร์เราก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์กันแล้วแต่การตกลงของซัพพลายเออร์เองกับทางช่องว่าอาจจะช่องเอา40เรา60หรือบางทีก็คนละครึ่ง 50-50 แต่ทั้งหมดเนี้ยเงินทั้งก้อนเนี่ยเขาได้ไปหมด แต่เขาไม่ปันมาให้เราเลยเพราะฉะนั้นทั้งต้นทุนทั้งกำไรต่างๆมันทำให้เราเดือดร้อนเพราะปกติแล้วเครดิตมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งซึ่งก็ถือว่าหนักพอสมควรแล้วเพราะซัพพลายเออร์ทุกเจ้าเวลาไปสั่งของซื้อเงินสด แต่เวลามาขายมีเครดิตแต่ตรงนี้เราเข้าใจในระบบของโฮมช้อปปิ้งทุกช่องเป็นอย่างนี้แต่หลังมาเนี้ยเช่นกรณีของเคสผมไม่ได้เงินมาตั้งแต่ ยอดขายของเดือนธันวาคมซึ่งผ่านมาตอนนี้ก็เกือบ7เดือนแล้วซึ่งมันหนักเกินไปสำหรับ การ
ซัพพลายเออร์
ทำธุรกิจนะครับเพราะว่าเรามีทั้งลูกน้องต้องจ่ายแล้วของเราจ่ายสด แล้วก็เรามีทั้งค่าภาษีทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องควักออกจ่ายก่อนแล้วก็ทำให้หลายๆคนรวมทั้งผมเองจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อเอามาหมุนในธุรกิจให้ไปได้ต่อใช่ครับมันก็เลยมีความลำบากมากจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากมาในวันนี้แต่ว่าการที่มาคืออยากจะมาเรียกร้องขอความเห็นใจจากทั้งสื่อมวลชนเองด้วยที่อยากจะให้ช่วยกระจายข่าวอยากจะให้ผู้บริหารติดต่อมาหน่อยเพราะว่าเราพยายามที่จะติดต่อทั้งผู้บริหารแล้วก็ทั้งฝ่ายบัญชีของบริษัทไปแล้วหลายครั้งก็จะได้รับการบ่ายเบี่ยงต่างๆนานาที่ทำให้เราแย่ครับถ้าเราไม่แย่เราคงไม่ออกมาที่สถานีตำรวจหรือว่าออกมาพบสื่อแบบนี้ครับใช่
ทาง JKN เขาให้เหตุผลมาว่า ยังไงคะที่เขาแบบบ่ายเบี่ยงอะไรเงี้ย
เคยติดต่อเคยโนติสไป
คือจริงๆ JKN Hi Shopping ใช่ไหมครับก็ผมล่าสุดทางผมเองนะฮะก็มีการยื่น notice ด้วยตัวเองไปว่าขอให้ชำระเงินภายในวันนี้วันนี้พอถึงดีลปุ๊บเราก็ทำการอีเมลไปหา ด้วยแล้วก็ทำการโทรไปหาด้วย ก็คือโทรเข้าไปที่ฝ่ายบัญชีล่าสุดที่โทรก็คือเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาคือ30พฤษภาคม
มิถุนา
แล้วโทรติดต่อไม่ได้คือเปิดมือถือแต่ว่าไม่รับก็เลยพยายามหาเบอร์ไปหาฝ่ายบัญชีของบริษัทในเครือต่างๆเขาก็รับสายแล้วเขาบอกว่าคนที่ดูแลตรงนี้โดยตรงอ่ะลาพักร้อนซึ่งเราก็งงว่าฝ่ายบัญชี ไม่น่าจะลาพักร้อนในวันที่จะต้องทำธุรกรรมต่างๆในวันสิ้นเดือนแล้วก็ติดต่อไม่ได้เสร็จเราก็พยายามควานหาเบอร์ของผู้บริหารเขาก็ให้อีเมลมา ก่อนหน้านี้เราส่ง notice ไปก่อนเสร็จเราโทรติดเนาะเราโทรติดครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งได้รับเมลทั้งที่เราส่งไปก่อนหน้านี้ประมาณ 3 วัน4วันใช่ประมาณนั้น
5 วัน อ่า
เขาเพิ่งได้รับเมลเขาอ่านเสร็จเขาก็ไม่ได้มี feedback กลับมาเขาบอกขอประชุมกันก่อน อะไรแบบนี้ครับคือมันจะได้รับการบ่ายเบี่ยงทั้งตัวฝ่ายบัญชีเองหรือทั้งฝ่ายบัญชีก็จะบอกผมว่าตอนที่โทรติดครั้งแรกก่อนหน้าวันที่30เขาก็จะบอกว่า ผู้ใหญ่ยังไม่เซ็นลงมาเราก็โอเคแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทางเราต้องรอถึงเมื่อไหร่แล้วก็ซัพพลายเออร์ทุกคนก็มีภาระหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยผมคุยกันมาหมดแล้ว คือไหนจะค่าลูกน้องเองหรืออะไรต่างๆเองซึ่งถ้ามองแล้วถ้าเทียบถึงจำนวนเงิน มันอยู่ประมาณ 4-5 ล้านถ้ารวมอีกเจ้าที่เขาไม่ได้มาวันนี้ประมาณ5ล้านเนาะ
5 ล้าน
ก็ถ้ามองในความเป็นบริษัทใหญ่อย่าง JKN Hi Shopping ที่ทำธุรกิจกันมาเนี่ยมันน่าจะเป็นเงินจำนวนไม่เยอะก็เลยอยากจะมาแค่ขอความเห็นใจในการที่ ช่วยเราหน่อยเพราะว่าตอนนี้พวกเราลำบากจริงๆครับคือสำหรับเรามันเป็นเงินที่เยอะ อย่างของผมเองก็หลักล้านเลยใช่ซึ่งมันทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของ cash flow เราต้องไปกู้หนี้แล้วเราต้องเสียดอกเบี้ยเองเพราะว่าไม่งั้นลูกน้องเราจะกินอยู่ยังไงหรือซัพพลายเออร์ที่เป็นคนส่งของให้เราเขาจะทำยังไงถ้าเขาไม่ได้เงินเขาก็ไม่ส่งของต่อผมก็ไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ใช่
6-7 เดือนเขาให้เหตุผลอะไรไหมครับว่าเขาขาดสภาพคล่องหรืออะไรหรือเปล่าครับ
คือจริงๆเขาไม่ได้พูดขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าคือทำไม อาจจะมีคำถามว่าทำไมปล่อยทิ้งไว้นานตั้ง 6-7 เดือนแล้วเพิ่งมาตามหลังๆจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายๆกลุ่ม ที่มีการตามแล้วก็ได้ไปแล้วหรืออะไรก็ตามแต่เราก็จะเป็น คนที่คือตอนที่เราทำธุรกิจกับเขาผมก็จะ contact กับ เขาเรียกว่าฝ่าย merchandise ฝ่ายอะไรเงี้ยผมจะไม่ผมไม่รู้หรอกใครเป็นผู้บริหารที่นี่เพราะเราไม่ได้คุยถึงเบอร์นั้นแล้วมันก็จะเป็น Hi Shopping ตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนก็จะเป็นพนักงานชุดเดิมผมก็ติดต่อคนเดิมการขายทุกอย่างรูปแบบก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ไปรับทราบว่าข้างบนเป็นใครอะไรยังไง ฮะแล้วแต่พอตอนหลังที่พอมันมีการควบรวมกิจการมันมีปัญหาในเรื่องของการจ่ายเงินอยู่เรื่อยๆเราก็เริ่มเอะใจแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าเรา ถ้าเรายังรอพอไหวในช่วง 2-3 เดือนแรกนะครับเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเหมือนเราไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองในการเป็นช่องทางการขายของเพราะมันคือเป็นเราต้องเอาของไปฝากเขาขายเราก็ยังไม่ได้โวยวายหรือยังไม่ได้แบบออกมาเรียกร้องเรียกอะไรแต่ก็จะมีโทรไปถามบ้าง คำตอบที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบก็รอผู้ใหญ่อนุมัติ
อืม
จะเป็นคำตอบหลักๆ
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำธุรกิจร่วมกันมาหลายปีไม่เคยมีปัญหาแบบ
ผมอยู่มาตั้งแต่ปี 60 นะครับ
อืม
ก็คือปกติ
กับ Hi Shopping นะครับใช่แต่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นบริษัทที่น่าจะร่วมทุนมาก่อนแต่ว่า
กับเขาเนี่ย
JKN กับ Hi Shopping เนี่ยที่มาเป็นชื่อบริษัท JKN Hi Shopping ก็ จะเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วใช่ที่ข้างบนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขามา
คือเพิ่งมีปัญหาพอมาร่วมรวมกิจการ
ร่วมหุ้นหรือร่วมทุนใช่แต่พอมาเปลี่ยนชื่อบริษัทเพราะว่าเราเห็นว่าเปลี่ยนชื่อบริษัทเราก็รับรู้แค่ว่ามันต้องเปลี่ยนหัวกระดาษใหม่ในการวางบิลหรืออะไรต่างๆ แต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่อยๆจะเริ่มมีการ delay เคย delay ไปครั้งสองครั้งเนาะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ปีที่แล้วก็มีการ
ปีที่แล้ว
delay แบบ ปกติจะเดือนครึ่งได้เงินอาจจะเป็น3เดือน2เดือนเราก็โอเครอได้เพราะว่าเราไม่มีช่องทางการขายของเราต้องทำ
หลังจากควบคุมกิจการนี่ก็คือ delay มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
เท่าที่ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยโดน delay
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าหมายความว่าตั้งแต่ตอนที่เป็น Hi Shopping เงินจ่ายตรง ผมก็โอเคบริหารได้มีการเขาเรียกว่าเอาไปจ่ายซัพพลายเออร์ได้จ่ายลูกน้องได้ทุกเดือนก็หมุนไปแล้วก็จะเป็นช่องที่ค่อนข้างขายดีด้วย เราก็ไม่อยากทุ่มข้าวตัวเองอย่างที่บอกแต่พอหลังๆที่มาเปลี่ยนหัวชื่อเสร็จปุ๊บก็จะ เริ่มมี การแบบ ช้าบ้างอะไรบ้างบางทีไม่บอกเราพอเราไปเช็คเงินที่เขาจะต้องโอนอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับก็ไม่เข้า พอไม่เข้าเราจะทำยังไงต่อ ก็นี่คือเหตุผลที่เรามาในวันนี้
งั้นผู้เสียหายที่มาวันนี้ค่ะเป็นทั้งหมดเลยซัพพลายเออร์ที่ทำงานกับเขาหรือว่าเจ้าอื่นๆเขามีเยอะไหมคะ
ไม่ใช่ครับจริงๆซัพพลายเออร์มีเยอะนะฮะใช่ไหมพี่เปียปกติซัพพลายเออร์จะมี 50-60 เจ้าเลยครับ
อ๋อแต่ทำไมมันมีปัญหา
คือเขาคงไม่ได้มีปัญหาแค่เราแต่เพียงแต่ว่าเท่าที่เราไปสอบถามมาก็จะมีบางเจ้าที่
อ๋อ
เขาเตรียมจดหมายไปร้องเรียนกลต.หรืออะไรต่างๆหรือว่าไปในทิศทางอื่นๆหลายๆแบบบางคนก็ใช้ทนายแต่ได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้แล้วแต่ผมไม่ทราบจริงๆว่าก่อนหน้านี้เขาได้มายังไงก็จะมีบางเจ้าที่คุยกัน
แต่มีหลายเจ้า
ก็ได้บ้างแล้วก็มีแล้วก็เจ้าที่อยู่หลังเราบางเจ้าเขาอาจจะยังไม่ถึง due date แต่ว่าโดน delay ไปก็มีหรือบางเจ้าถึง due date แล้วเขาอาจจะไม่อยากมาพบสื่อก็มี บางคนใช้การยื่น notice ผ่านทนายแล้วก็รอคอยเวลาก็มีแต่ผมแค่รู้สึกว่าอ่ะ เราตอนนี้เราเดือดร้อนเราไม่รู้ว่าเจ้าอื่นๆที่
เป็นยังไง
เขายังไม่ได้เงินเขาอาจจะเดือดร้อนไม่เท่าเราหรือยอดขายเขาอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วเขายังพอหมุน cash flow ได้เขาอาจจะรอเวลาเพราะอย่างที่บอกว่า จริงๆแล้วซัพพลายเออร์อย่างพวกเราอะครับเราก็ต้องไม่อยากทุบที่ทำมาหากินผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะถ้าเราไปแบบ อะไรเขามากๆแล้วเขาไม่ขายให้เราเราก็ไม่มีที่ขายแต่ความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ 6-7 เดือนก็คือเกินครึ่งปีผมถือว่าเหมือนเราขายของอะพี่เขาได้เงินสดไปทั้งต้นทุนและกำไรแต่เขาไม่คืนทุนมาให้เราอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องควักเงินตัวเองจ่ายสำหรับของในล็อตต่อๆไปเพื่อเอาของเข้า อย่างบางเจ้าอย่างพี่เปียกที่บางคนที่เขารู้ก็คือเขาก็ออกตั้งแต่เมษา หมายความว่าเอาของออก แต่ว่าเงินก่อนหน้านั้นก็คือยังไม่ได้ก็มีใช่แต่เอาของออกตั้งแต่เมษาแต่ของผมอะคนที่ผมคุยด้วยเขาก็ยังเขาเรียกว่า ให้ผมขายต่อไปเรื่อยๆอย่างเดือนที่แล้วผมยังไปถ่ายงานเนี่ยเขาอยู่เลยที่ตึกใช่ก็คือไปถ่ายทำโชว์อะครับเพื่อที่จะเอาของเข้าไปขายอยู่ จนเราพอเราเริ่มเอะใจแล้วเราก็เริ่มคุยปกติซัพพลายเออร์จะไม่ค่อยคุยกันอยู่แล้วเพราะว่า เหมือนแต่ละเจ้ามาขายของบางทีก็มีของซ้ำกันบ้างเลยเขาก็จะไม่ค่อยคุยกันอยู่แล้วแต่พอมีปัญหาเรื่องเงินก็จะมีการลองมาคุยกันคุยกันกลายเป็นว่าอ้าวคุณก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ แล้วก็เท่าที่รู้คือพนักงานข้างในหลายๆคนก็มีการทยอยออกใช่พอทยอยออกเราก็เริ่มหวั่นไหวเอาพี่พูดตรงๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปว่าแล้วเราจะได้เงินไหมถ้าเราไม่มา พบสื่อวันนี้หรือว่าไม่มาลงบันทึกประจำวันวันนี้ใช่ครับ
หลักฐานที่เอามายื่นกับตำรวจค่ะ
อันนี้คือจะลงบันทึกประจำวันเฉยๆครับว่าเป็น
พอจะบอกได้ไหม ค่ะเป็นอะไรบ้าง
ในเรื่องก็จะมีพวกใบ PO ส่งของต่างๆแล้วก็
ใบวางบิล
จริงๆจะมีใบวางบิลจริงๆเขาจะแจ้งยอดขายอย่างผมจะได้เดือนละ2ครั้งก็คือกลางเดือนกับปลายเดือนในรอบปกติผมจะได้เงินเดือนละ2รอบแต่นี่คือเราไม่ได้มา2รอบ2รอบคุณ 5-6 เดือนก็ประมาณ10กว่างวดแล้วใช่ก็จะเป็นพวกหลักฐานต่างๆที่ เป็นอีเมลที่ส่งมาจากทางช่องว่ายอดขายเท่านี้ เงินคุณจะต้องได้รับเท่านี้ในกลุ่มของครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นหลักฐานต่างๆตรงนี้ที่อยากจะลงบันทึกประจำวันเฉยๆแต่จริงๆแล้วสุดท้ายเราก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องที่เป็นคดีความใหญ่โตเราแค่มาขอร้องสื่อ แล้วก็อยากจะสะท้อนเสียงตรงนี้ไปยังผู้บริหารของบริษัท JKN Hi Shopping เนาะ ว่าคืออยากให้มีธรรมาภิบาลในการทำธุรกิจ เพื่อที่จะให้ เราที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยได้ไปต่อได้มีเงินที่จะทำธุรกิจต่อไปใช่ครับเราก็เป็นแค่หนึ่งส่วนที่มากันวันนี้แต่จริงๆแล้วหลายๆคนที่อาจจะยังมีความลังเลหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เหมือนกันแต่ยังไม่รู้ข่าวคือดูตรงนี้ก็อยากจะให้ออกมาร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยกันตามในสิ่งที่เราควรได้กลับมาคืนครับก็คือเงินที่เป็นเงินของเราครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ก็หลังจากที่เป็นข่าวไปแล้วก็มีทางผู้บริหาร ของบริษัทติดต่อเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ รับโทรศัพท์นะต้องขอปรึกษากันภายในกลุ่มบริษัทที่เรามาร้องเรียนด้วยกันก่อนว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องเตรียมหลักฐานเหล่านี้ไป ยื่น ร้องที่กลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับใช่
อืม ครับ
แต่ใจเราอยากจะไกล่เกลี่ยกับเขาไหมคะ
ก็
จริงๆไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลยครับคืออยากจะให้จบอะเขาแค่จ่ายเงินในส่วนที่เราต้องได้
เออ
เข้ามาแค่นั้นก็จบเพราะว่าอันนี้เราแค่มาลงบันทึกประจำวันด้วยซ้ำไม่ได้เป็นการแจ้งความหรือว่าอยากจะใช้กฎหมายในการมา ต่อรองอะไรกันแต่ว่าเราอยากให้เขาได้รับผิดชอบในส่วนที่เราเดือดร้อนจริงๆอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่า
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เงินตรงนี้ธุรกิจเรามีปัญหาเราต้องไปกู้หนี้ยืมสินเราลำบากมากครับอยากให้เขาเห็นใจตรงนี้ครับใช่
แล้ว เราไปยืมไปกู้ประมาณเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมคะ
อ่า ประมาณล้านหนึ่งแหละครับตอนนี้
อ๋ออืม
ใช่ ล้านเพราะว่าจริงๆแล้วคือเวลาขายของในทีวีมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆเนาะเพราะฉะนั้นการลงทุนมันจะใช้เงินค่อนข้างสูง
ครับ
ในการที่จะเอาของมาลงต่างๆแล้วถ้าเราไม่จ่ายเขาก็จะไม่ผลิตต่อไปให้เราก็ธุรกิจเราก็จะชะงักใช่ครับก็จริงๆต้องขอบคุณสื่อมวลชนมากๆเลยนะครับที่ ถ้าไม่ได้สื่อคือเมื่อกี้คือออกข่าวปุ๊บก็มีการติดต่อกลับมาทันทีอย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่าเขาก็น่าจะโทรมาคุยเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่อาจจะช่วยจ่ายเงินให้เราหรืออะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้คุยเพราะเมื่อกี้เราลงบันทึกประจำวันอยู่
อืม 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 เดี๋ยวขอคุยกับทุกคนที่มาด้วยกันก่อนใช่ไหมครับถึงจะติดต่อกลับไป
ใช่ ใช่ครับต้องขอคุยเป็นแนวทางก่อนว่าจะยังไงต่อแล้วอาจจะโทรกลับเข้าไปว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่เพราะสื่อมวลชนจริงๆครับที่ไวมากครับขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ